โนรินจำนะเว้ย ฟังดีๆนะ
ว่าไงครับ อืม ก็จริงก็จริง เพราะว่า
โอ้
ทุกครั้งผมแบบว่าสามารถทำให้คนอื่นยิ้มได้อะยกเว้นตัวเอง
โอ้ยมึงเอามันไปสิ
คนที่ไม่สมหวังอ่ะ ก็ต้องเป็นไก่ที่โดนยิงตายนั่นแหละ
เอาไปต้ม
พี่เกนจี้เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่ท่านี้ไม่ใช่เหรอ มันต้องเป็นท่าคำรามไม่ใช่เหรอทำไมมันกลายเป็นท่าเนี้ย มันเป็นท่าบาร์กมันต้องเป็นท่าคำรามไม่ใช่เหรอวะ
หันมานี่ดิหันหน้ามา
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนก่อนทำไมมันเป็นท่านี้อะท่าคำรามมันไม่ใช่ท่านี้หรอ ทำไมมันกลายเป็นท่าหมา เนี่ยมันเป็นท่านี้ได้ไงอะบาร์ก อุ้ย ผมอยากได้รถคืนน่ะ
รถอะไรอะรถกระเป๋าไง
มันไม่ใช่ C8 แต่งเต็มบวกจูนทะเบียน KKK 035 สูตรพี่หลงไหลอ่ะ
แล้วเองไปไหนอะ
อยู่กับคนติดใบที่เจอรามินทาใบแบบไม่ดีตัว
โอ้โห
ไม่มี
แจ้งเลยว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวได้คืนเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง จนไอ้ซุดมันรีตัวแล้วยังไม่ได้เลย
ก็เช็คแป๊บนึงแป๊บนึงของคนเราไม่เท่ากัน
ตั้งแต่มี story จนจบ
จนจบเลยเลย
จนจบเหรอ
เด้
จนจบ
จบเลยนะ
เอ้ย พี่เกนจี้ขอลดหน่อย
อุ้ย
ว้ายตายแล้ว
อ่านโดด
มันมีความทรงจำอ่ะ
เราทรงจำสร้างใหม่ได้เสมอ
ไม่ได้มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เริ่ม
ทำอะไรวะเมื่อกี้
มีท่า
เรียบร้อยโนรินซื้อรถใหม่ไหม
ผมไม่ได้อยากได้รถใหม่ ถ้าอยากได้รถใหม่ผมก็ซื้อใหม่แล้วดีแต่มันมีความทรงจำที่ผ่านมาตั้งมากมาย ไม่ว่าผมจะไปขับติดบนหลังคา หรือแม้จะโดนปล้นออกไป หรือตอนที่ผมต้องไปที่เหงาๆ แล้วทำไมตัวกูเกียมอ่ะ
ตากแดดมาก
เกิดมากไปเปล่า
กิน ขอแป้งหน่อย
นี่เขา
ผมแทงสภาได้ไหม
นั่งลงก่อนบ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เออทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ผมไม่มีแก๊งแล้วผมก็เอารถไปทำงานไม่ได้อะ
ไม่มีเธอยังอยู่ได้ไม่มีรถก็ต้องอยู่ได้ดิ
ตายไปก็ไปไม่ได้เว้ย
แต่ตอนนี้ผมยังไม่ตายไงพี่จะไปพูดเรื่องตอนตายทำแมวอะไร
ตายละ
ลินตากแดดเยอะเหรอช่วงนี้
ผมไม่ได้ตากแดดเยอะหรอก ผมแค่อยู่กับคนใจดำตัวผมก็เลยดำไม่หรอกเขาไม่ได้แกล้งหรอกเขาก็พูดถูกทุกอย่างแหละ ผมก็แค่เสียมันไปสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของผม
ทั้งผมทั้งกางเกงก็เสียไปแล้ว
ถ้าผมซื้อรถ C8 แต่งเต็มบวกจูนสุดพี่หลงไหลมาคืนน่ะผมจะได้น้องเขากลับมาไหม
คนที่มันไปแล้วอ่ะ ไปแล้วเว้ย
ใครดึงกูวะ
นุ
ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าผมคือใครวะแม่ง <laughs> ตอนแรกผมก็มีทรงผมอยู่นะ
อันนี้ไงพี่ขวัญ
แล้วผมก็ไม่ได้เป็นไข่พะโล้ด้วยเนี่ย
หน่วยไอเนี่ย โดรามิลาจีอ่ะ
ไข่พะโล้
อยู่เป็นใครมารู้
ไข่พะโล้
โดรามิลาจีอ่ะที่แบบปกป้องแบ็คแพนเทอร์อ่ะ
เอาไม่มีคำคมแล้วเหรอเอาเดินไปไหนอะ
แม้นานเท่าไหร่
ที่มันไม่ได้เฉ
ฉันรอเธอได้เสมอ ถ้าผมเป็นสิ่งมีชีวิตผมคงตายไปแล้วแต่ผมเป็นไข่พะโล้ไงแต่ไข่พะโล้ก็มีหัวใจนะเว้ย
จำไว้นะเว้ย สิ่งที่เสีย โนรินจำนะเว้ยฟังดีๆนะ
ว่าไงครับ
ปัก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 
อืม ก็จริงก็จริงเพราะว่า ทุกครั้งผมแบบว่าสามารถทำให้คนอื่นยิ้มได้อะยกเว้นตัวเอง
โอ้ยมึงเอามันไปสิ ขวัญใจกระทืบใจ
อย่าน้องตายง่ายมากอย่าทำน้อง
แคนดี้ขอดูไข่หน่อย
หมายถึงไข่ไก่เหรอครับพี่
ฮะ
ไข่โนลินนี่แหละ
ขวัญเอ้ยไม่ใช่พี่ มิโล
คนที่ไม่สมหวังอ่ะ ก็ต้องเป็นไก่ที่โดนยิงตายนั่นแหละ
เอาไปต้ม
เฮ้ยเขากลับมาแล้วว่ะ
รถคันนั้นมันมีความทรงจำกับผมมากๆเลยนะเว้ย
โอเคงั้นขับไปรับแลนส้มหน่อยได้ไหม ไปรับแลนส้มหน่อยไป
ได้เดี๋ยวผมเดินไป
เอาแล้วรถล่ะ
ปล่อยมันไว้เถอะยังไงผมก็ไม่สามารถเอามันกลับมาได้ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับสุหล่อ
ว้าแฮร์รี่ <laughs> อืม ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไป
โอเค ซื้อใหม่ดิที่แปดทำไม่เท่าไหร่เองน้อง
เหมือนเดิม ผมรู้ว่าผมถึงถามไงถ้าผมแบบว่า <coughs> ซื้อ C8 แต่งเต็มบวกจูนสูตรพี่หลงไหลกลับคืนมาผมสามารถเอาน้องเขากลับมาได้ไหม
อ่าฮะ
มันมีความทรงจำหลายๆอย่างอะ
อาจจะสร้างใหม่ได้ก็ได้นะ
สร้างใหม่ก็ได้แต่ทำไมผมจะต้องทิ้งสิ่งที่มันอยู่กับผมมาตลอดอะ
อย่ายึดติดดิอย่ายึดติดดิยึดติดแต่เรายึดติดอ่ะ
ไม่ก็ผมแบบว่ามัน
ความทรงจำมันต้องอยู่กับตัวเราดิมันไม่ได้อยู่กับรถเว้ยความทรงจำอ่ะ
ว่าไง
เอาพี่หมอ
ว่าไง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อยู่บนฟ้า
ทำอะไรบนฟ้า
อยู่บนแฮร์รี่
ฮะ
อยู่บนแฮร์รี่
อะไรอ่ะ
อีกแป๊บหนึ่งพี่จะถึงแลนน้ำตาลพี่อยู่บนเหนือแลนน้ำตาล
มาแลน้ำตาลด่วนลีด่วนลี
นี่อยู่เหนือแลนน้ำตาลพี่กำลังจะ landing แลนน้ำตาล
แอน landing เลย landing เลย
พี่ landing แล้ว
โอซี
อยู่
take off
อยู่ตรงไหนอะ
ข้างในสระว่ายน้ำ
พี่เกนจิเขาอยู่ข้างในสระว่ายน้ำพี่บินไปหน่อยดิบินเข้าไปไหน <coughs>